สวัสดีครับผมทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ซึ่งเป็นเพจที่ให้ความรู้ให้ข้อคิดทางกฎหมายกับพี่น้องประชาชน เมื่อวานนี้ศาลฎีกานะครับพิพากษาแก้นะฮะคดีลุงวิศวะก็คือมีความผิดแต่เป็นการป้องกันเกินสมควรแก่เหตุและก็รอการลงโทษไว้ นะครับก็มีนักกฎหมายทนายความหลายคนนะฮะออกมาโพสต์ทำนองว่านะเนี่ยนะฮะว่าการใช้อาวุธปืนยิงคนอื่นเนี่ยมันทำได้ นะครับเป็นผมผมก็ยิงเป็นกูกูก็ยิงผมฟังแล้ว มันจะเป็นการชี้นำสังคมให้ใช้ความรุนแรงต่อไปใครที่มีปืนก็จะใช้อาวุธปืนยิงกันอย่างเดียว นะครับมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและไม่อยากให้ชี้นำสังคมแบบนั้นในคำพิพากษาของศาลฎีกาให้ข้อคิดกับสังคมดีมากศาลฎีกาบอกว่า จำเลยคดีนี้ลุงวิศวะเนี่ย นะ ต้องไปเข้ารับการฝึกอบรมเกี่ยวกับการระงับการควบคุมอารมณ์ที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนน ก็แสดงให้เห็นว่าจำเลยคือลุงวิศวะเนี่ยเป็นคนใจร้อน นะครับนะเป็นคนใจร้อนการใช้อาวุธปืนยิงไปเนี่ยถึงแม้จะเป็นการป้องกันเนี่ยแต่มันเกินสมควรเกินกว่าที่กฎหมาย นะครับ ให้สิทธิ์ทำได้ เพราะฉะนั้นเราต้องตีความสังคมให้บ้านเมืองมาสงบทุกวันนี้คนไทยหัวร้อนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นฝากนักกฎหมายทนายความนะครับ คุณเป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือคำพูดของคุณเนี่ยพูดไปแล้วมีคนเชื่อ นะฮะอย่าไปชี้นำนะครับว่าถ้าใครมารังแกเราก็เอาปืนยิงเขาไปเลยไม่ใช่นะครับอย่าทำอย่างนั้น มิฉะนั้นต่อไปบนท้องถนนเนี่ยไม่พอใจกันขับรถปาดหน้าอะไรต่างๆก็ชักปืนมายิงก็จะมีคนตายทุกวันครับ นะอย่าไปเอาความสะใจนะครับฝากทนายความและนักกฎหมายทั้งหลายนะครับ อย่าไปชี้นำสังคมแบบนั้น นะเพราะศาลฎีกาก็บอกว่าต้องเอาจำเลยเนี่ยไปอบรมเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมอารมณ์ เพราะฉะนั้นคดีนี้ นะถึงแม้ศาลนะจะรอการลงโทษนะครับจำเลยแต่การกระทำของจำเลยเป็นการหัวร้อนพูดง่ายภาษาชาวบ้าน นะฮะนะครับเพราะฉะนั้นต้อง ควบคุมอารมณ์ให้ได้ไม่ใช่มีปืนแล้วใครมาเคาะกระจกหรืออะไรต่างๆก็จะใช้อาวุธปืนยิงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ฝากด้วยนะครับช่วยกันแชร์ครับสวัสดีครับ